ดูประเด็นของ SCB สักหน่อยดีไหมครับ
ครับ
เมื่อวานนี้มีการประชุมผู้ถือหุ้น
อือหือ
เอ่อเกี่ยวกับการขออนุมัติการออกหุ้นกู้ในวงเงิน หนึ่งแสนล้านบาท
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเรื่องใหญ่นะ
ครับ
เพราะมันเป็นไซส์ขนาดมหึมา
อืม
แต่เขายังไม่ได้ดีไซน์ยังไม่ได้กำหนดออกมาใช่ไหม
ครับ
ว่าในวงเงินแสนล้านนี้จะออกเป็นกี่ชุดออกเป็นบอนด์ประเภทไหนบ้าง
อ่ายัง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 
ยังไม่ได้กำหนดขึ้นอยู่กับความเหมาะสมแต่ขอวงเงินเอาไว้ก่อน
ยังไม่กำหนด ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะฮะขอรายละเอียดสักหน่อยคุณสุภชัยครับ
ครับ ครับก็เมื่อวานนี้ครับมติของประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นนะครับก็มีมติให้ SCB นะครับสามารถออกตราสารหนี้นะฮะในแง่ของการระดมทุนวงเงินนะครับหนึ่งแสนล้านบาทนะครับเพื่อนำไปใช้ในการบริหารธุรกิจของกลุ่ม SCB ตามแผนธุรกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทั้งธุรกิจที่เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลนะครับรวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัลต่างๆนะครับเพื่อ ให้ SCB นะครับก้าวเข้าสู่เป็นบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของภูมิภาคสำหรับหุ้นกู้ดังกล่าวนะครับก็มีกำหนดนะครับในแง่ของการระยะเวลาออกหุ้นกู้นะครับและเสนอขายภายใน ห้า ปี นับตั้งแต่วันที่ ผู้ถือหุ้นมีมติอนุมัติก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ จะ ตรงนี้นะครับซึ่ง SCB เองก็พร้อมจะดำเนินการออกหุ้นกู้ได้ทันทีโดยระยะแรกก็จะเริ่มที่ตลาดภายในประเทศก่อนนั่นเองนะครับอันนี้ก็ในแง่ของหุ้นกู้นี่คือหนึ่งก็คือว่าภายในห้าปีต้องออกหนึ่งแสนล้านตรงนี้นะครับแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยก็ภายในปีเริ่มต้นเนี่ยก็จะออกได้ทันทีเหมือนกันภายในช่วงเวลานับจากนี้ไปแล้วก็
อืม
ระยะแรกก่อนขายในสกุลของในเมืองไทยก่อนสำหรับหุ้นกู้ดังกล่าวนั่นเองนะครับ
แล้วก็จะมีอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ถือว่าเป็นกระแส Talk of the Town ในปัจจุบันนี้ด้วยนั่นคือกรณีของ Virtual Banking
ครับ
หรือว่าธนาคารพาณิชย์ไร้สาขานะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทาง SCB ก็ส่งสัญญาณว่ามีความสนใจนะครับ เอ่อแล้วก็อยู่ระหว่างการกำหนดแนวทางในการพัฒนาธุรกิจในส่วนนี้ขึ้นมานะครับ
อืมครับ
ก็แน่นอนละครับแบงก์เองเนี่ย เขาก็ต้องหาวิธีต่อสู้กับ disruptive
<laughs> ใช่
ต่อสู้กับ disruption
อืม
เอ่อแน่นอนหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญที่เราได้เห็น SCB
อืม
เอ่อดำเนินการและอยู่ระหว่างดำเนินการมาโดยตลอดนะ
ครับ
นั่นคือการ disrupt ตัวเอง
อืม disrupt ตัวเอง
disrupt ตัวเองเพื่อต่อสู้กับ disruption
อ่าเออ
นั้นก็ถ้า disruption มันจะมาสร้างผลกระทบต่อการประกอบธุรกิจแบบดั้งเดิม
ครับ
เขาก็ต้องหันไปทำ ธุรกิจด้วยวิถีใหม่
อืมอืมอืม
แทนที่จะให้คนอื่นมาทำและเอา market share ไปตัวเองก็ต้องทำเอง
อ่า อ่าใช่
ก็เลยเป็นที่มา
ครับ
ของ การที่เรียกกลยุทธ์นี้ว่าการ disrupt ตัวเองเพื่อต่อสู้กับ disruption
อืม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  disrupt ตัวเองก่อนนะครับในแง่ของตรงนี้นะครับแล้วก็จุดที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าระยะเวลาแผนธุรกิจ ในช่วงการใช้เงินเนี่ยแสนล้านบาทนะครับในช่วง หก ปี สองพันหกสิบห้า ก็ปีที่ผ่านมาถึงปี หกสิบเจ็ดเนี่ยในช่วง สองสาม ปีเนี่ยน่าคิดเหมือนกันนะครับในแง่ของการเติบโตไงเพราะอย่าลืมนะฮะว่าวงเงินเนี่ยแสนล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้หน้าตักเนี่ยรอไว้ละคือหมายถึงว่าได้รับวงเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะออกเมื่อไหร่อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นในในแง่ของการลงทุนหรือการการการขยายตัวของ
อืม
SCB เนี่ยจะเป็นลักษณะของเขาเรียกว่า aggressive อะครับ
ครับ
คือลักษณะของการขยายตัวแบบแบบแบบ หนักๆเลยอะในช่วงปีสองปีนี้ที่จะได้เห็นเกิดขึ้นนะครับ นะฮะ
อ่ะโอเคนี่ก็เป็นกรณีของ SCB ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย
ครับ
คงต้องมาดูว่าในวงเงินแสนล้านตรงนี้ที่เขากำหนดกรอบว่าจะเสนอขายภายในระยะเวลา ห้า ปีเนี่ย
ครับ
มันจะออกมาเป็นกี่ชุดออกมาเป็นหุ้นกู้ประเภทใดบ้าง
อืมอืมครับ
นะฮะแต่กรอบตรงนี้แสนล้านเพื่อนำไปขยายธุรกิจนะฮะต่อยอดเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับโครงสร้างของ SCBX ในปัจจุบันซึ่งนับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปก็คงจะได้เห็นความชัดเจน
อืม ครับ
ในทางปฏิบัติมากขึ้นนะฮะว่าแต่ละ
อืม
subsidiary หรือว่าบริษัทย่อยของ SCBX นั้นเนี่ยจะขับเคลื่อนไปในทิศทางไหนแล้วจะสร้างผลตอบแทนกลับคืนมาที่ SCBX ซึ่งมีผู้ถือหุ้นรายย่อยร่วมถืออยู่ด้วยเป็นจำนวนมากนั้นอย่างไร
อืม ครับ อืมอืม
นะ